สวัสดีครับวันนี้ Kaasuay Awakaas ได้มีโอกาสมาที่วัดเพชรจังวานะครับผมที่ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมและ Kaasuay ก็ได้มาเจอกับผ้าไหมสุรินทร์ของแท้นะครับผมผ้าไหมสุรินทร์ลงทองนะครับผมซึ่งน้องท่านนี้นะครับผมเป็นผู้ที่ประดิษฐ์ผ้าไหมสุรินทร์ลงทองเองนะครับผมลายที่เห็นอยู่นี่คือเป็นลายนกยูงนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยว Kaasuay จะเข้าไปดูใกล้ๆซูมใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตระการตามากเลยนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้เป็นผ้าไหมแท้เลยใช่ไหมครับน้อง
ครับ
ผ้าไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีลายออกมาแล้วเราก็จะมาลงทองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เราก็มาแกะลายลงทองเลย
มาแกะลายลงทองเลยใช่ไหมครับ ลายสวยมากเลยนะครับคุณน้องคือมันเป็นเป็นลายนกยูงเนาะส่วนลายที่เห็นด้านล่างนี้เป็นลายอะไรนะครับผมอันนี้คือเป็นผ้าที่ยังไม่เสร็จเนาะ
เป็นลาย พญานาคราชครับ
พญานาคราช
ครับ
เป็นผ้าไหมเหมือนกัน
ครับ แต่ยังไม่เสร็จครับ
ส่วน ยังไม่เสร็จเนาะครับยังไม่เสร็จแต่ผืนที่โชว์อยู่นี่คือเสร็จแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วนะครับแล้วส่วนลายนี้แหละครับผมลายที่ว่ากำลังวางอยู่เนี่ยคือเขาเรียกลายอะไรครับ
อ๋อ ลายนกยูงครับ เป็นผ้าสามตะกอครับ ชิ้นนี้
เป็นเป็นผ้าสามตะกอเป็นลายนก
ครับถ้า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 ชิ้นนี้จะเป็นผ้าห้าตะกอ
ห้าตะกอ
จะมีมูลค่าแพงกว่าสามตะกอ
แพงกว่าสามตะกออันนี้คือสามตะกอ
ครับสามตะกอจะเป็นผ้าเรียบๆแบบนี้ครับ แต่ถ้า
เป็นผ้าเรียบๆ
ห้าตะกอมันจะเป็นขึ้นดอกเห็นไหมครับ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมครับที่เขาแบ่งแยกว่าเป็นผ้าแบบ
ครับ อืม ครับ
ห้าตะกอหรือสามตะกออย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้นะครับผม
อันนี้ก็เป็นห้าตะกอเหมือนกันครับ
อย่างเงี้ย ผ้าตะกอเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ลายนี้สวยมากเลยลายที่ที่น้องอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะใช่ไหมครับที่เป็นลายนกยูง
อันนี้รอส่งงานเลยครับ
สวยมากเลยนะครับผมรอส่งงานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
น้องก็มามาทำอยู่ที่อ่าที่วัดแห่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อได้บรรยากาศดีเพราะว่ามันเงียบสงบเนาะ
ครับ
เราต้องใช้อ่าเขาเรียกอะไรนะ
เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทครับ
ใช้สมาธิ อากาศถ่ายเทแล้วก็ต้องใช้สมาธิด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สุดยอดมากลายนี้ก็สวยเนาะแต่ยังยังอันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบยังไม่เสร็จนะครับผม
ยังไม่เสร็จครับอันนี้ก็ได้แค่ ข้างๆครับ
อ่ะคุณน้องคุณน้องลองอ่า
หน้าใน
โชว์โชว์โชว์ผืนนี้ให้ให้ให้ท่านผู้ชมทางอ่าช่อง Kaasuay Awakaas Official ได้ได้ชมหน่อย สวยมากเลยนะครับนี่ลายนกยูงนะครับผม ลายนี้เขาเรียกลายพญานาคราชเนาะ สวยมากเลยอ่ะตอนนี้ยังยังคือยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับผมยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายนี้เป็นน้องเขียนเองไหมจากจากผ้าไหม
เขียนเองครับ
เขียนเองแล้วก็มาลงทองเองด้วย
ครับ
ส่วนผ้าไหมนี่คือเราเราเราซื้อมาจากชาวบ้านหรือว่า
ก็เป็นชาวบ้านทอกันเองครับ
ชาวบ้านทอกันเองที่ที่บ้านเพชรจังหวาใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็เป็นอ่าซื้อต่อจากเขามาหรือว่านำผ้ามาจากของเราเองอะไรอย่างนี้แล้วเราก็มาเขียนลาย
ส่วนมากจะรับงานครับของเขามา
อ๋อรับงานเขาก็คือเขาซื้อผ้ามาให้เรา
ครับ
แล้วเรามาลงทองมาลงลายมาเขียนลายให้เขาใช่ไหม
ครับ
สุดยอดมากเลยสวยงามมากแล้วถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจนี่ก็จะติดต่อไปที่น้องที่ที่บ้านเพชรจังหวาได้เลย
ครับ
มาที่นี่ได้เลยติดต่อน้องได้เลยชื่ออะไรนะครับน้อง
ชื่อน้องเบียร์ครับถ้าติดต่อ
น้องเบียร์อยู่ที่บ้านเพชรจังวา
ครับถ้าติดต่อผ่าน Facebook ก็สิทธิกรพรหมบุตร
สิทธิกรพรหมบุตรเนาะ
ยังไม่มีเพจครับช่วงนี้เงียบ
เป็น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 ภาษาไทยใช่ไหม Facebook โอเค
ครับ
แล้วทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินทางมาใกล้ๆแถวนี้ก็จะมาดูน้อง
มาดูมาดูได้ครับ
อ่า ทำได้ตรงนี้ที่ที่วัดเพชรจังวาตรงนี้เนาะวัดเพชรจังวา
หรือใครอยากอยากจะทำเป็นก็สอนได้ครับ
อ๋อน้องสอนด้วยคือสอนใครอยากจะเรียนรู้วิธีการทำน้องก็สามารถสอนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สวยมากเลยนะครับอ่ะยังไงก็ติดต่อไปเดี๋ยว Kaasuay Awakaas จะแปะไว้ที่เขียนรายละเอียดเนาะแปะลิงก์ยังไม่มีลิงก์เพราะยังไม่มีเพจเดี๋ยว Kaasuay จะเขียนรายละเอียดไว้ลงรายละเอียดไว้สำหรับอของน้องเขานะครับผมที่นี่นะครับผมที่ที่ ช่อง YouTube ของ Kaasuay Awakaas Official ถ้าใครสนใจอยากจะมีลายผ้าไหมแท้ของเมืองสุรินทร์สวยๆให้น้องเขาลงทองให้ สุดยอดมากเลยนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับในทุกช่องทางเดี๋ยว Kaasuay ก็จะ โปรโมทให้อีกทางหนึ่งเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ Kaasuay ต้องขอขอบคุณน้องเบียร์
ครับ
ที่บ้านเพชรจังวามากเลยนะครับสวยงามมากเลยลายนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ลายนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วสวยงามมากนะครับผมยังไงไว้ ติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ